เคยสงสัยไหมว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าแล้วทำไมตอนเย็นถึงกลายเป็นสีส้มแดงทั้งที่แสงอาทิตย์ก็ดวงเดียวกันคำตอบมันเจ๋งกว่าที่คิดเยอะเลย เอาละมาย้อนกลับไปที่ห้องเรียนวิทย์แป๊บหนึ่ง แสงอาทิตย์ที่เราเห็นเป็นสีขาวจริงๆ แล้วมันประกอบด้วยสีรุ้งทั้งเจ็ดสีผสมกันอยู่เหมือนในสายรุ้งเทปป้าเลยครับ เมื่อแสงนี้เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศของโลก มันจะเจอกับโมเลกุลเล็กๆของอากาศเต็มไปหมดทีนี้แหละคือจุดพีคแสงสีฟ้ากับสีม่วงเนี่ยเป็นคลื่นสั้นมันเลยชนกับโมเลกุลอากาศแล้วกระจัดกระจายไปทั่วท้องฟ้าได้ดีที่สุด ในขณะที่แสงสีอื่นอย่างสีเหลืองสีส้ม สีแดงที่เป็นคลื่นยาว จะเดินทางตรงมาหาเราได้ง่ายกว่า แต่ตาของเราดันมองเห็นสีฟ้าได้ดีกว่าสีม่วงท้องฟ้าส่วนใหญ่ก็เลยกลายเป็นสีฟ้าสดใสให้เราเห็นนั่นเองแล้วตอนเย็นล่ะ ตอนที่พระอาทิตย์อยู่ต่ำแสงต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศที่หนากว่าเดิมแสงสีฟ้าก็เลยกระเจิงหายไปเกือบหมดเหลือ แต่แสงสีส้มกับสีแดงที่คลื่นยาวเดินทางมาถึงตาเราได้ท้องฟ้าเลย กลายเป็นสีส้มแดงสุดโรแมนติกอย่างที่เราเห็นกัน สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เคยสงสัยไหมทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้า แต่ดวงจันทร์กลับไม่เป็นสีฟ้าบ้างล่ะทั้งๆที่ก็อยู่ในอวกาศเหมือนกันคำตอบง่ายๆเลยก็คือดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศเหมือนโลกเราไงครับ บนโลกของเราแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมาจะต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศนานา ซึ่งเต็มไปด้วยโมเลกุลอากาศเล็กๆโมเลกุลพวกนี้จะกระเจิงแสงสีฟ้าและสีม่วงไปทั่วท้องฟ้า เราเลยมองเห็นฟ้าเป็นสีฟ้าสวยงามปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการกระเจิงของเรลี แต่บนดวงจันทร์มันโล่งโจ้งเลยครับ ไม่มีอากาศไม่มีแก๊สอะไรทั้งนั้น พอแสงอาทิตย์ส่องมาก็ไม่มีอะไรมา คอยกระเจิงแสงสีฟ้าเลยแสงก็เลยพุ่งตรงมาที่พื้นผิวโดยตรงเรา จึงเห็นดวงจันทร์เป็นสีเอทาทาของหินและฝุ่น ไม่ใช่สีฟ้าเหมือนท้องฟ้าบ้าน เราน่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ คุณรู้ไหมว่าเราเห็นดวงจันทร์แค่ด้านเดียวมาตลอด ใช่แล้ว ดวงจันทร์ถูกล็อกด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้มันหันหน้าด้านเดียวเข้าหาเราเสมอแล้วด้านมืดที่เราไม่เคยเห็นล่ะ มันไม่ได้มืดตลอดเวลานะแค่เรามองไม่เห็นจากโลกเท่านั้นเองที่น่าทึ่งกว่านั้นคือดวงจันทร์กำลังค่อยๆถอยห่างจากโลกไปทีละนิดประมาณ สามจุดแปด เซนติเมตรต่อปี อีกหลายล้านปีข้างหน้าวันของเราจะยาวนานขึ้น เพราะเหตุนี้แหละ และรู้ไหมว่าฝุ่นบนดวงจันทร์คมเหมือนเศษแก้ว และมีกลิ่นเหมือนดินปืนที่เพิ่งยิงใหม่ๆนักบินอวกาศบอกมาเองเลย สุดท้ายถึงดวงจันทร์จะดูขาวสว่างแต่จริงๆ แล้วมันมืดพอออกกับพื้นอย่างมาตอยเลยนะ ความสว่างที่เราเห็นเป็นแค่แสงอาทิตย์ที่สะท้อนมาเท่านั้นเองน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบเรื่องสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ